การพบศพนะคะแรงงานที่ก่อสร้างค่ะถูกฆ่าและก็นำศพไปทิ้งในสวนยางพารานะคะซึ่งทางด้านเจ้าที่ค่ะบอกว่าคาดการณ์ว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นฝีมือแรงงานชาติเดียวกันค่ะ โดยตำรวจโรงพักทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะรับแจ้งว่าพบคนถูกฆาตกรรมทิ้งไว้ในป่าสวนยางพาราพื้นที่บ้านควนบุรพาในตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพร้อมด้วยเจ้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าพบศพชายถูกห่อด้วยกระดาษสภาพสวมกางเกงยีนขายาวเพียงตัวเดียวค่ะไม่สวมเสื้อนะคะโดยที่ลำคอและก็ลำตัวมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดเป็นแผลฉกรรจ์หลายแผลสภาพศพเริ่มแข็งทื่อค่ะโดยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงดึกคืนที่ผ่านมา หลังจากตำรวจชุดสืบสวนได้มีการสอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าผู้ตายเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาชื่อนายเกียววินโซค่ะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนงานก่อสร้างบ้านอยู่ไม่ไกลกับจุดที่พบศพและตำรวจก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทันทีสองคนก็คือนายซามละวินอายุ สี่สิบแปด ปีกับนายหม่องเออายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นเพื่อนกับคนงานชาวเมียนมาชาติเดียวกันค่ะและก็ยังอยู่ภายในไซต์งานไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การยอมรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนลงมือฆ่าเพื่อนชาติเดียวกันจริงโดยเมื่อคืนนี้ได้ตั้งวงดื่มเหล้าในแคมป์คนงานจนเมาและมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันทั้งคู่จึงได้รุมต่อยผู้ตายค่ะและก็ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตก่อนที่จะนำกระดาษมาห่อศพอุ้มไปทิ้งในป่าสวนยางดังกล่าวทั้งนี้หลังเกิดเหตุตำรวจนะคะจะมีการนำตัวสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างที่เกิดเหตุทันทีและก็จะนำตัวไปดำเนินคดีฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยค่ะ